ครับก็กลับมาพบกันใหม่นะครับกับ Monster Paradise ตอนที่ 129 ตอนเสี่ยวโม่ ในคืนนั้นหลินฮวงถูกจัดให้พักในเกสต์เฮาส์เขาพบว่าชื่อของผู้หลุดพ้นวัยกลางคนคือหลู่ซวน เขากำลังคิดที่จะหนีแต่เนื่องจากห้องที่เขากำลังพักนั้นอยู่ห่างจากห้องของหลู่ชวนเพียง500 เมตร เขาก็ยอมแพ้แม้ว่าเขาจะเปลี่ยนตัวเองเป็นวิญญาณและหลบไปใต้ดินหลู่ชวนก็รู้สึกได้ว่าเขาหายตัวไปมันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะหลบหนีเลย แม้ว่าหลู่ชวนจะเป็นมิตร แต่เขาก็ดูเหมือนจะรับรู้ความคิดของหลินฮวง ไม่เพียงแต่เขาถูกกักตัวให้อยู่ในเขตบ้าน เขายังถูกสั่งไม่ให้ใช้เครือข่ายและอุปกรณ์สื่อสารเช่นกัน และสิ่งที่แย่ที่สุดคือเขาไม่รู้ว่าเขาอยู่ในเมืองไหน หลังจากมื้อเย็นเขาก็ตรงไปที่เตียง เช้าวันต่อมาหลู่ชวนก็ส่งคนไปยังห้องที่ทั้งคู่ได้พบกันวันแรก ค่ายฝึกอยู่ไหน พวกเราไปที่นั่นได้หรือยัง หลินฮวงเขาถาม เขาต้องการรับรู้ถึงตำแหน่งของพวกเขาเพื่อที่เขาจะได้วางแผนหลบหนี ไม่ต้องรีบร้อนไป ฉันจะพาเธอไปที่นั่นเอง หลู่ชวนกล่าวอย่างสงบขณะที่อัญเชิญประตูแดงออกมา มันคือสมบัติมิติ สมบัติที่หาได้ยากมากและมีราคามากกว่าสมบัติระดับเดียวกัน10 เท่า อย่างไรก็ตาม หลินฮวงได้ใช้สมบัติเช่นนี้อยู่หลายชิ้นอยู่หลายวัน เขาจึงไม่ได้ประทับใจกับพวกมันอีกต่อไป หลู่ชวนประทับมือของเขาลงและประตูก็เปิดออก จากนั้นเขาก็พยักหน้าให้หลินฮวง ไปกันเถอะ พวกเขาก้าวเข้าไปในประตู พลาซ่าปรากฏหน้าตรงหน้า พวกเขา เมื่อพวกเขา ก้าวผ่านประตู หลินฮวงมองไปรอบๆ สำหรับเขาสถานที่ นี้ดูเหมือนเมืองเล็กๆ หยุดมองไปรอบๆได้แล้ว ตามฉันมา หลู่ชวนกล่าวขณะที่เก็บประตูสีแดงและโบกมือให้หลินฮวงเดินไป หลินฮวงเดินตามเขาและ พวกเขาก็เดินไปที่ หอคอยยักษ์ในใจกลางหอคอยเมืองเล็กๆ พวกเขาเข้าไปในหอคอยยักษ์และขึ้นไปด้านบนโดยลิฟต์ มีห้องพักขนาดใหญ่โตที่ชั้นบน ที่โต๊ะประชุมขนาดใหญ่ ชายที่มีรอยแผลเป็นกำลัง ฟาดเท้าลงสองข้างของเขา ไว้บนโต๊ะ เขากำลังสูบซิการ์อยู่ ไง วันนี้นายว่างหรือ ชายคนนั้นกล่าวทักทายหลู่ชวน มาส่งเด็กน่ะ หลู่ชวนตอบกลับและพยักหน้า ชายคนนั้นมองที่หลินฮวงและยิ้ม เด็กนี่คือใคร เขาถามหลู่ชวน ตามการรับรองของหัวหน้าหง เธอ ต้องการจะให้เขาเข้าร่วมกับองค์กร ผู้หลู่ฮวนกล่าว เพียงแค่ระดับทองแดงจะเกิดอะไรขึ้นหากเขาตายที่นี่ ชายคนนั้นถาม หัวหน้าบอกว่านายสามารถทำอย่างไรกับเขาก็ได้ ตราบที่นายไม่ฆ่าเขา หลู่ชวนกล่าว และหัวเราะ เฮ้อ เขาส่ายหัว นายควรจะรู้ว่ามีบางสิ่งที่ฉันไม่อาจควบคุมได้ เด็กนี่อ่อนแอเกินไป ฉัน ไม่อาจจะฆ่าเขาและต้องคอยดูแลเขา นี่มันไม่ต่างอะไรกับพี่เลี้ยงเด็กเลย ชายคนนั้นกล่าวพลางตบ หน้าผากเขา เขาไม่พอใจข้อตกลงนี้ ไม่มีอะไรที่เราสามารถทำได้ มันคือคำแนะนำ จากหัวหน้า หง หากเธอกลับมาและพบว่าเด็กนี่ตาย นั่นจะแย่สำหรับเรา หลู่ชวนกล่าว เขาเองก็หมดหนทางเช่นกัน เอาละ งั้นฉันจะพยายามทำให้ดีที่สุด ชายคนนั้นตอบ ฉันจะทิ้งเขาไว้กับนาย ไปละ หลู่ชวนกล่าวและตบไหล่หลินฮวงจากนั้น เขาก็เรียกประตูแดงออกมาและจากไป เมื่อเห็นเขาจากไปชายคนนั้นก็ดูดซิการ์และนำเท้าของเขาลง เขาวางซิการ์ไว้ที่ด้านข้าง และวางมือลงบนโต๊ะ จากนั้นเขาก็มองมาที่หลินฮวง และพูด ฟังให้ดีไอ้หนู ฉันไม่สนใจว่าใครคือคนหนุนหลังแก ที่นี่จะไม่มีการโอ๋ หัวหน้าหอ บอกแค่ว่านายต้องมีชีวิต แต่หากแกฝ่าฝืนกฎที่นี่ ฉันจะมีหลายวิธีที่ทำให้แกอยากจะตายเสียดีกว่า เขาขู่ หลินฮวงพยักหน้าอย่างเฉยชา ชายคนนี้มองมาที่เขาและโทรออก มีเด็กอยู่ที่นี่ มาพาเขาไปที่ห้องพัก เขาพูดกับคนในโทรศัพท์ หลังจากที่เขาวางสายเขาก็มองมาที่หลินฮวงอีกครั้งจนกระทั่งชายในชุดดำมาพาตัวหลินฮวงไป เขาเดินตามชายชุดดำไปในที่ลิฟต์ พวกเขาเดินไปทางเหนือของหอคอยและเดินเข้าไปในลานด้านหลังประตูเหล็กขนาดใหญ่ หลังจากที่ลงทะเบียนพวกเขาก็เดินผ่านลานขนาดใหญ่เข้าไปในตัวตึก พวกเขาเดินมาถึงห้องเล็กๆบนชั้นหนึ่ง และชายในชุดดำก็โยนเสื้อลายทหารสองตัวมาให้เขา เปลี่ยนชุดซะ เขาสั่ง เขายังคงยืนนิ่งอยู่ที่เดิมและจ้องมองหลินฮวง หลินฮวงไม่ได้พูดอะไร เขาถอดเสื้อผ้าของเขาออกและสวมเสื้อลายทหาร มันพอดีแต่ก็น่าเกลียด จากนั้นเขาก็เก็บชุดเขาไว้ในช่องเก็บของ ชายในชุดดำกล่าว ที่นี่เธอจะสามารถสวมได้แค่ชุดนี้เท่านั้น เธอไม่ได้รับอนุญาตให้สวมเสื้อผ้าอื่น นี่คือกฎและทุกคนจะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด เขาพาหลินฮวงไปที่ชั้น 11 หลินฮวงขมวดคิ้วเมื่อเขาเห็นห้องที่ถูกออกแบบคล้ายกับคุก ประตูห้องเป็นประตูกันระเบิด มีแถบโลหะอยู่ที่ประตูเพื่อให้สามารถมองเข้าไปในห้องได้ ห้องกว้างประมาณ 10 ตารางเมตร พร้อมกับเตียงคู่ อ่างล้างหน้าและโถสุขภัณฑ์ถูกตั้งไว้กลางห้อง เมื่อเห็นหลินฮวงมาถึง ชายหลายคนที่ยืนอยู่หน้าประตูห้องของเขาต่างก็มองมาที่เขา และชายในชุดสีดำก็หยุดเดิน 1121 นี่คือห้องของเธอ เราจะส่งกฎและระเบียบทั้งหมดไปที่แหวนหัวใจจักรพรรดิของเธอ จำพวกมันซะ เขาตะโกน มีเด็กหนุ่มกำลังนั่งอยู่บนเตียงและนอนและมองมาที่เขาอย่างกลัวๆ เด็กหนุ่มดูอายุ 15 หรือ 16 ปี เขาผอมและมีผิวสีฟ้า เข้าไป ชายในชุดสีดำสั่งขณะที่เปิดประตู หลังจากที่หลินฮวงก้าวเข้าไป เขาก็ปิดประตู จากนั้นหลินฮวงก็มองมาที่เพื่อนร่วมห้องของเขาและยิ้มให้ ไง ฉันชื่อหลินฮวง เขาทักทาย เด็กหนุ่มลังเลและพยักหน้าให้หลินฮวง เสี่ยวโม่ เพียงเมื่อหลินฮวงต้องการจะนั่งลง เสียงกริ่งก็ดังขึ้น มันราวกับเสียงกริ่งของโรงเรียนบนโลก แต่มันดังและชัดเจนกว่า เกิดอะไรขึ้น หลินฮวงคิด นี่มันช่างไร้สาระ อาหารเช้า เสี่ยวโม่พึมพำและลุกจากเตียง ในไม่ช้าประตูก็เปิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เสี่ยวโม่โบกมือให้หลินฮวงและวิ่งออกไป หลินฮวงวิ่งตามเขาไป หลายคนกำลังวิ่งลงบันไดไป เมื่อพวกเขามาถึงโรงอาหารพร้อมมันก็เกือบจะเต็มแล้ว จากนั้นเขาก็หยิบถาดโลหะและต่อคิว เมื่อมันถึงตาเขา มันก็เหลืออาหารไม่มากนัก เจ้าหน้าที่ตักของเหลวเหนียวหนึบราวกับโจ๊กลงบนถาดเหล็กของเขา สีและเนื้อสัมผัสของมันดูราวกับอ้วกมากกว่าโจ๊ก หลินฮวงสูญเสียความอยากอาหารไป เมื่อเขากำลังวางถาดเหล็กลงและจากไป เขาก็เห็นเสี่ยวโม่โบกมือให้เขา เขาเดินไปหาเสี่ยวโม่พร้อมกับถาดอาหาร เมื่อเขานั่งลง ชายหนุ่มผมยุ่งเหยิงก็เดินมาทางพวกเขาพร้อมกับถาดเหล็ก ไอ้หนู วันนี้แกมาเร็วดีนี่ แถมยังได้เนื้อไปด้วย ชายหนุ่มผมยุ่งแทงชิ้นเนื้อด้วยส้อมของเขาและกินมัน หลินฮวงขมวดคิ้วขณะเฝ้าดู เนื้อเพียงชิ้นเดียวจะทำให้ฉันพอใจได้ยังไง ชายหนุ่มผมยุ่งพูดต่ออย่างเยาะเย้ยและกลืนเนื้อลงไป เนื่องจากฉันยังไม่พอใจ แกก็ไม่ควรจะกินของแก เขากล่าวและพลิกคว่ำถาดอาหารของเสี่ยวโม่ ส่งผลให้อาหารเลอะเทอะไปทั่วตัวเขา ผู้คนรอบๆพวกเขากำลังเพลิดเพลินกับการแสดงนี้ ไม่มีใครลุกขึ้นเพื่อเสี่ยวโม่เลย เฮ้ ไม่มากไปหน่อยเหรอ หลินฮวงวางถาดอาหารของเขาลงและกล่าวขึ้น ว่าไงไอ้หนู นี่ไม่ใช่เรื่องของแก ชายหนุ่มผมยุ่งเมินเฉยหลินฮวง หยิบถาดอาหารขึ้นมาและขอโทษเขาซะ หลินฮวงกล่าวอย่างขุ่นเคืองและจ้องมองอย่างดุร้าย การที่หลินฮวงกำลังยืนขึ้นต่อหน้าเขาทำให้ผู้คนแตกตื่น พวกเขายิ้มกว้างและรอให้ถึงจุดไคลแม็กซ์ แกคิดว่าแกเป็นใคร ชายหนุ่มผมยุ่งตะโกนและจ้องมองหลินฮวง อย่าให้ฉันต้องพูดซ้ำ หยิบถาดอาหารขึ้นและขอโทษเขาซะ หลินฮวงกล่าวอย่างหนักแน่น เขาไม่ต้องการยอมแพ้ ไม่เป็นไรหรอก เสี่ยวโม่กล่าวเสียงอ่อนขณะที่หยิบขึ้นและจับแขนของหลินฮวง ไอ้หนู ฉันขอเตือนแก ก่อนที่แกจะมายุ่งเรื่องของฉัน แกควรพิจารณาตัวเองก่อน ก่อนที่เขาจะพูดจบ หลินฮวงก็บีบคอเขาและจับหัวเขาฟาดกับโต๊ะ พร้อมกับใช้ส้อมในมือของเขาจ่อลูกตาของชายคนนั้น ฉันพูดเป็นครั้งสุดท้าย ขอโทษเขาซะ หลินฮวงจ้องมองอย่างดุร้าย เขาจะไม่หยุดจนกว่าเขาจะขอโทษ ฉันขอโทษ ชายผมรุงรังเสียงหลง เขากลัวและตกใจขณะที่กล่าวขอโทษ เสียงกริ่งดังขึ้นและเวลาอาหารเขาก็หมดลง คนที่เหลือยืนขึ้นและจากไปพร้อมกับถาดอาหาร หลินฮวงผละออกจากชายคนนั้น และตะโกนใส่เสี่ยวโม่ที่ร้องขอให้เขาไป ชายผมยุ่งถูกทิ้งไว้อย่างเงียบๆ คนหลายคนกำลังทำให้เขาตลกหลังจากที่เก็บถาดอาหารของพวกเขากลับแล้วเสี่ยวโม่ก็เดินตามหลินฮวงไปขณะที่เขากำลังเดินออกจากโรงอาหารเขาลังเลสักพักและกล่าวขอบคุณนะ ไม่จำเป็นต้องขอบคุณ ฉัน ทำไมนายจึงโดนเขากลั่นแกล้ง หลินฮวงถาม เมื่อฉันกำลังเดินลงบันได ฉันเผลอไปเหยียบเท้าเขาน่ะ เสี่ยวโม่บอกเขา ฉันขอโทษเขาทันทีแต่เขาไม่ยอมล้มเลิกและคอยแกล้งฉัน ยิ่งนายยอมเขามากเท่าไหร่ คนประเภทนี้ก็ยิ่งแกล้งนายมากเท่านั้น นายไม่ควรปล่อยให้เขาทำกับนายเช่นนี้ หลินฮวงบอกเสี่ยวโม่ แต่ฉันไม่สามารถสู้กับเขาได้ เสี่ยวโม่พึมพำ เขารู้สึกเศร้าใจอย่างเห็นได้ชัด งั้นก็พยายามทำให้ตัวเองแข็งแกร่งสิ วันหนึ่งนายจะสู้กับเขาได้ หลินฮวงกล่าว และจู่ๆก็นึกได้ถึงผลไม้แห้งจากเจ้าอ้วนในช่องเก็บของของเขา เขาตบไหล่เซียวโม่และกล่าว กลับไปที่ห้องกันเถอะ ฉันมีของดีอยู่ในช่องเก็บของของฉัน ก็จบลงไปแล้วนะครับกับ Monster Paradise ตอนที่ 129 พบกันใหม่ตอนหน้านะครับ ขอบคุณครับ